ขอเอกสาร แล้วพร้อมพบกับมาเอาที่บ้านละเถอะเนาะ
ครับ
ตามนี้
วันพรุ่งนี้ผมเข้าหาลากี่โมง
วันผูก เอ่อวันผูกสัก สิบโมงป้าผมตีอันร้านกาแฟก็ได้ตรงแปลงพักกันอ่ะ
อ่ะ อันเดี๋ยว พอเดี๋ยวผมจะได้นัด อ่าบ้าน ท่าเจริญนี่กะนี่ก่อน อ่าจะได้นัดเปิ้นอ่าแม่นครับ
เจอหลัง
จะได้นัดเปิ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาแวะหาพี่ก่อนเราเอาเอกสารมา
ครับ อ่าเดี๋ยวสิบโมงผมไปท่าตีร้านกาแฟ
เนาะครับ อ่าแล้วก็ช่วงบ่ายโมงผมเข้ามาแหมรอบหนึ่ง
อันตี ตีหนอง
ที่ว่ามาเอาเอกสารจากที่พี่เอาไปให้เขาเซ็นเรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมพร้อมหลักฐานเปิ้น
อ๋อผมจะต้องสิบโมงเอาไปให้ปหลวง
อ่าครับพ่อหลวงเอาไป
แล้วก็ปหลวงเซ็นแล้วก็บ่ายโมงผมต้องมาคืนเปิ้น
แม่นครับเพราะผมต้องมาเก็บ
เอาไปหุ้มละเนาะไว้
โอเคอันอันเดี๋ยวผมเอาเอกสารไปให้ปหลวงตีบ้านตีเดียวเลยเนาะ
ครับ
ไหน
ไปให้ปหลวงตีเดียวเลย
โอ้ของแผงมันกะ
โอเคครับ
นี่ของ
อ่าไปให้ผมไปส่งที่ไหนพ่อง
หมูสามหมูสี่
นี่นี่ นี่นี่จะห้าของผมมา
เออเออ
ครับยาเพนเนี่ย
เออเออ
จบ ถ้าขอของ ไอ้มันนี่ที่หัวปลาตักนี่
นะที่หิมของป้าผาน่ะคนน่ะ
มันนั่นมันมีปัญหาไปถามง่าย
เออก็น่าก็ฮับ
ไปถามลุงเสียขึ้นลุงเสียเซ็นนะกะเจ้า
ง่าย
เดี๋ยวนี้เอาไปให้เพิ่นเซ็นมานะมือเพิ่นมาเซ็นไหมล่ะ
ต้องต้องเปิดมามันฮอด
อ่าอันอันอันจะอีเนาะเดี๋ยวเอกสารมาฮื้อที่ผม
สิบโมง
สิบโมงแล้วเดี๋ยวผมมันเอาไป
แล้วก็ช่วง อ่าแม่นครับ
ฮื้อปหลวงสามหมู่บ้านหมู่สิบเอ็ดหมู่สามแล้วก็หมู่สี่
แม่น ครับ อ่ากระจายกันเสร็จแล้ว
หมู่หนึ่งมือสองแล้วมือสอง
แล้วหมู่หมู่หนึ่งอ่าสี่ แล้ว
มือหนึ่งแผล
ของหมู่สองคือใครอ๋อ
มือสองมีมือสองชีวิตที่บนมี
สองมีพื้นที่
ที่สองก็ว่า อีลุงนั่นก็
น่ะน่ะน่ะเนาะ
เออ
กันหน้าเนาะหน้าห้างลุงลงอะเนาะ
พี่พี่เปิ้นเอาแน่
อ่าอันอันแยกเป็นชุดให้ผมเลย
เปิ้นเอาตึกดี
ครับ
อ่าชุดนี้ไปหมู่หมู่สามหมู่
ของของป้าซ่อน
ตึกของปะซ้อนนะ
สี่หมู่หนึ่งเพราะว่าผมบ่มีข้อมูลตรงนี้นะ
ตึกของป้าผาของเออ
อ่า
ผมก็บ่ฮู้คนใดอยู่หมู่ใดพ้องเลยนี่กะ
เออเอออันอันแยกอันแยกข้อมูลเลยว่าเอกสารของใครอยู่หมู่ไหนครับจะได้ไปฮื้อทีเดียว
อ่า ตามจำนวนคน ตามจำนวนคนเดี๋ยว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 ผมเพิ่มนี่นะ
อ่า
หมูหมูเขาก็
มันเหมือนจะมีเอกสารยินยอมเอาใกล้พื้นที่นี่มันได้
เขียนมันก็ได้ก็หรือว่าเอาเก็บสารตัวนี้
ที่เขาจดจื่อไว้นี่เนาะครับ
ใช่
เออนี่เอานี่เอาตัวเนี้ย
เนาะไผ่ไผ่
อ่าแยกแยกให้ผมกำว่าใครอยู่หมู่ไหนผมจะได้ไปส่ง
ไผ่ยูโมได้ครับ เดี๋ยวผมจะได้ใส่หลังนี่ไว้เอา
อ่า ผมจะได้ไปส่งให้ปหลวงทีเดียวเลยแยกไปส่งให้ทีเดียวเลย
แปดเจ้า
เจ้าครับเจ๊ก็หามันแต่มูนี่เคลียร์เรียบร้อย
มีแปดเจ้าก็จะมีเจ้าที่ว่าผมรู้จักแหมเจ้าหนึ่งจิกะ
นี่นะ
ที่พี่ว่าเกียร์ว่า
ยังขอปีศาจปีศาจมันมีปัญหาเป็นพื้นที่
ยังอุทัยนี่อยู่
สี่ครับ
สวน
สี่เสียงเลขสี่ไปเลยอ่า
อืม
อืม
สอง
หมู่สี่ใช้สมบัติ
รถรถมาเจ้าเนาะ แต่
ครับตอนนี้ สรุปก็คือเรื่องเอกสารเดี๋ยวผมจะ อาสาตัวให้ตัวส่งเอกสารให้นะแต่ วันพุธนะฮะสิบโมงนี่ผมจะต้องได้รับเอกสารจากกรมชลว่าอันจะมีเจ้าของที่นา หมู่ไหนพ่องนะที่จะต้องมาเซ็นแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะได้ส่งเอกสารไปให้ปหลวง เอาไว้ให้เจ้าของนาเปิ่นเซ็นแล้วก็ภายในบ่ายโมงผมก็ต้องไปรวบรวมมาแล้วก็เอามาคืนให้กับกรมชลแหมกำ ก็เป็นภารกิจที่ผมอาสาเข้ามาช่วยครับเดี๋ยวในเรื่องของการประสานนะฮะ
นางผาครับเนี่ย มี ลงไปหาป้า
มีหมู่
ป้าคนเดียวนี่
นาย
มีหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่แล้วก็หมู่สิบเอ็ด
มันมันมันดูหมู่เจ็ดให้ผมรับผิดชอบ
อ่าหมู่เจ็ดรวมกับสิบเอ็ดไปเลย ปหลวงดมรับผิดชอบ
หนังสือ
ครับ
หนังสือเขาเอามามันจะเป็นอ่ามันจะเป็นตารางแนบท้ายเนาะ
ที่ที่จดทั้งหมด
สำหรับจดชื่อนายอะไรอย่างนามสกุลอย่างบ้านเลขที่อะไรอย่างหมู่อย่างมันน่าจะเขียนอยู่หั่นแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็จะคือเป็นไร มันจำเป็นต้องหมู่หนึ่งเลี้ยงกันลึบ
ก็คือเปิ้น
ต่อกันปะไข่ใส่คนได้หมด
เอกสารนี่ผมจะจัดตามนี่มาแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดเผื่อมาเผื่อแบบมีคนอื่นมาตัวเองครับที่ว่ามีตีใกล้ๆอย่างนี้ครับเนาะ โอเคครับ
คือ
จัดตามหมูนี่มาเนาะ
จะจัดตามหมู่อันนั้น
หมูสิบเอ็ดเนาะนี่เนาะไหนซ่อนเนี่ย
ส่วนในหมู่จะได้บ้านผมอยู่หมู่เจ็ดได้ผมรับผิดชอบ
เพราะมันหนังสือหนังสือยินยอมเนี่ยมัน แบบฟอร์ม pattern เดียวกันหมดแล้วเขาก็ ทำเพื่อมาเลยเขาก็ทำเพื่อหมู่เอ่อหมู่ละหมู่ละห้าหมู่ละห้าห้าท่านห้าท่านก็ได้แล้วก็เดี๋ยวคือปีเขามาเป็นคนแจกให้ อ่าแล้วก็มาใส่เอา
ผมมีหน้าที่เดินเอกสารให้อย่างเดียวส่วนข้อมูลอย่างป้าหลวงไปรับผิดชอบกันเองนะครับ <laughs> ผมรับส่งอย่างเดียวนะ
เซ็นอย่างเดียว
เออ
เอกสารบัตรประชาชนแล้วก็
ประชาชนแล้วก็
สำเนาโฉนด
โฉนดโฉนด
ถ้ามีดีเลยถ้าบ่มีก็
บัตรประชาชน
มีแต่แต่เนาะ
แต่มีแต่แต่ก็ขอบัตรประชาชนด้วย
แม่นครับ อย่างน้อยคือเจ้าของเพิ่นได้รับรู้เนาะว่าเขาจะเข้ามาในการกัน ผมมีปัญหากับเพิ่นทีหลังอีกนะเวลาเขาเข้ามาแล้วเพิ่นหมูเจ้าตัวเพิ่นหมูเนาะ
เดี๋ยวโดยเฉพาะจะผมมีเส้นห้ากันสองปีแล้ว
มันก็ถ้า
นี่มีของชนประธานแต่นะ
ประหลวงกับประชาสัมพันธ์พันเสียงตามสายก็ได้
อืม
ถ้ามีครับ
กุญแจมันจะอยู่บนเสาโซลาร์เซลล์บ่ได้ขวาก็ได้
แล้วก็ไอ้ข้อมูลที่ขออนุญาตที่เจ้าบ้านเปิ้นห่วงเรื่องอย่างก็ ถ้าเข้าไปญาติแล้ว จะโดน ยึดเป็นของหลวงนี่คือจริงๆบัดใจแก้ให้แล้ว
ครับบัใจครับ คือ หนังสือหนังสือยินยอมนี่คือ ขอแค่ขอให้เขาเซ็นยินยอมเพื่อเขาปฏิบัติหน้าที่ภายในพื้นที่ของเขา
ครับ
หลังจากปฏิบัติอย่างเสร็จแล้วปุ๊บทุกอย่างก็คืนเป็น
สภาพ
เป็นของชาวบ้านเหมือนเดิมครับ
อ่า
เขาไม่ได้ยึดเขาไม่ได้ยึดอันนี้เขาไม่ได้ยึดครับต้องต้องชี้แจงตรงนี้เลยว่า แค่เข้าไปทำงานบ่ได้ครับ
อ่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องก็ฟังไว้นะ ผมมาเคลียร์ให้ละนะหลายคนกังวลนะ <laughs> ก็เลยบ่กล้าเซ็น
ต้องต้องกังวลนะครับเพราะเป็นที่
จะเป็นหนังสือ
อ่า
หนังสือลูกข้อสองมันน่ากลัวที่เห็นนั่น
แม่นแม่น
ครับอืม
เพราะแบบฟอร์มตัวหนังสือที่ล่างที่ชาวบ้านเปิ้นหาทางอาจเป็นแบบฟอร์มที่มาจากหน่วยงานอื่นหรอกที่เปิ้นขอคืออุทิศที่เปิ้นบอกว่าอุทิศนั่นคือ ต้องยกที่เป็นของหลวงเนี่ยแต่ของชลประทานนี่ปัจจัย
อ๋อครับ
ครับ แค่มาทำงานแล้วก็
มันต้องห่อหนังสือไว้
อันนี้ไปแล้วครับเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ไปได้
ไปถาม
ครับ
อ่า อย่างนะ โอ้ยลุงนะ มันจะน้าลุงแล้วนะเป็นน้าคนแล้วนะเขาซื้อไปแล้วที่เขาซักเนี่ย
คือหนึ่ง
ต่อจากของ
คือหนึ่งตอนตอนตอนตีปอหลวงเอาหนังสือไปให้เปิ้นเซ็นเนี่ยคนทำนาเซ็นเนี่ยเจ้าของโฉนดอาจจะเป็นคนคือเจ้าของคนทำนาเนี่ยประสานไปกับเจ้าของแต่เปิ้นตัวบอกไปเหียน้อยยิ้มไรเกิน
บอกคนเฮีย
บอกไปเหียว่าชลประทานจะมาทำงานทำนา
แจ้ง
ทำตรงนี้เนอะ
แจ้งเป็นเป็นเพียงประสานต่อผมครับว่า ชลประทานแค่มาขอพื้นที่ทำงานบ่ได้นะครับบ่ได้มายึดอย่างที่อย่างที่ชาวบ้านเพิ่นเข้าใจไว้เนาะครับ
บางเตือเดี๋ยวเขากลัวอย่างก็เขาไปทำตรงเนี้ยไอ้คนทำนาปัจจัยเจ้าของตี้พอเจ้าของตี้มาหันเปิ้นมายอมเปิ้นขึ้นมาที่มันมันลำบากมันจะไปต่อบ่ได้
ครับผมแม่นครับ
หัวที่อิ่มได้คือคือคือคนทำนาประสานไปเจ้าของตีแต่แต่เดียวคุณเจ้าเป็นอยู่หรือว่าอย่างอยู่บอกเป็นเห็นน้อยอย่างนี้ ผ่านต่อไปแหมขยึกหนึ่งเนาะปหลวงเนาะประมาณนี้
คุณยานาสำคัญ
ครับ ถ้าคนยานาบอกบอกเจ้าของตีเจ้าของตีเปิ้นบอกบ่ยอมยุ่งเลยนะครับ
<laughs> ยามที่มามาทำปุ๊บเดี๋ยวพอมาทำปุ๊บเปิ้นบ่ยอมทีหลังเนี่ยเขายากการบ่ได้นี่
ไม่
ยาก
เป็นนะ เจ้าของนาเดือดร้อน มีเลี้ยงเลย คนเนี่ยไปตัด
เขาเข้าใจก่อนว่าช่วงระยะเวลาที่เขาจะมาปฏิบัติงานน่ะมันต้องกันพื้นที่ไว้สำหรับชลประทานเข้าปฏิบัติงาน คือก็ต้องยอมยอมเสียโอกาส ช่วงหนึ่งอ่ะปีเออ
แหลกกับน้ำมันน่า
แลกกับน้ำมันไปพัฒนา ก็จะได้มันจะได้มันได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับปีนี้
นี่จะจ้าจะเลี้ยวนี่ยังตอบมาได้เลยเนอะปอเนอร์
เวลาได้ห้องว่า
ครับ
เพราะมัน
โอเคละ
นี่ครับพระละไปหาผมฮะ
งบมันมาแน่ แต่คราวนี้มันจะจ้าเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเรื่องการผลิตของต่อมันนี่เนาะมันจะขายตามทั่วไปเนาะมันต้องสั่งโรงงานผลิต เจ้าของตีจะได้มันก็ต้องประมูลต้องอันอย่างมาได้แข่งกันก่อน กระบวนการมันหลายอย่างอยู่
ไปทีละขั้นตอน
ครับ
นะครับ
แต่งบมาแน่
โอ้มามันได้อะขุดเก็บน้ำได้ขนาดนี้แล้ว ดึงขึ้นมาใจมันได้นี่เสียครับเสียมหาศาลเลย
โอ้
โอเคสรุปตามนี้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับเดี๋ยววันพุธเดี๋ยวผมเดินเอกสารให้ครับ
เข้ามาเสนอคนไปเปิดมาดู
โอเคครับก็ ถือว่าสรุปกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยววันพุธสรุปหน้าที่ผมก็จะเป็นคนวิ่งเอกสารให้ แต่เรื่องของข้อมูลแล้วก็เอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือปหลวงกับกรมชลเปิ่นนัดแนะกันเองครับสิบโมงผมรับเอกสารแล้วก็เอาไป ส่งให้กับปหลวงบ้าน หมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่สามหมู่สี่หมู่สิบเอ็ดนะใครอยู่หมู่เจ็ดก็เดี๋ยวปหลวงดมรับผิดชอบไปก็เป็นหมู่เจ็ดกับหมู่สิบเอ็ดก็ไปส่งตีเดียวกัน แล้วก็บ่ายโมงผมก็เอาเอกสารจากปหลวงกลับคืนมาส่งให้กับกรมชล อันนี้ก็ ช่วยกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็ จะได้ใจน้ำกันเร็วๆนะฮะจะได้ทำการเกษตรก็หวังว่า ทางกรมชลเปิ้นก็จะเบิกงบแล้วก็ เตรียมการขุดลอกได้เร็วขึ้นนะครับถ้าจะได้ก็ อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจในการทำงานของกรมชลประทานของปหลวงบ้านนะฮะแล้วก็ติดตามการทำงานของ G.Folk ตัวเองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ